ทำงานที่นี่มากี่ปีแล้ว ได้กลับบ้านบ้างหรือเปล่า
พ่อ ปีใหม่เนี้ย หนูไม่ได้หยุดอีกแล้วนะ
นี่ โบนัส
แต่ว่าหนูขับรถไม่เป็นนะคะ พ่อ ปีใหม่เนี้ย หนูไม่ได้หยุดอีกแล้วนะ ไว้ถ้าหยุดอ่ะจะรีบกลับไปหาพ่อกับน้องนะจ๊ะ ดูแลตัวเองด้วยนะคิดถึงจ้ะ <laughs> หนูไปทำงานก่อนนะ คุณแป้ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ เป็นยังไงบ้าง ทำงานติดกันหลายวันน่ะ ไหวไหม
สบายมากเลยค่ะแล้วคุณแป้งเข้ามามีอะไรให้ช่วยไหมคะ
ไม่มีอะไร ฉันผ่านมาแถวนี้อ่ะ ก็เลยแวะเข้ามา อ่ะ นี่ ฉันซื้อมาฝาก
ขอบคุณค่ะ
ยังไงฉันก็ฝากดูแลบริษัทด้วยนะ ฉันไปละ
อ้าวสวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ พอดีปีใหม่พี่กลับบ้านมาได้ขนมมาฝากด้วยนี่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ หมิว คุณแป้งได้พบที่ห้องจ้า
อ๋อขอบคุณค่ะ
เชิญจ้า
คุณแป้งมีอะไรให้หมิวช่วยไหมคะ
นั่งก่อนสิ ทำงานที่นี่มากี่ปีแล้ว ได้กลับบ้านบ้างหรือเปล่า
ทำมา7 ปีแล้วค่ะแต่2 ปีหลังนี้ไม่ได้กลับเลยค่ะ
แล้วอยากกลับบ้านไหม เดี๋ยวฉันให้กลับ
อยากกลับเหมือนกันค่ะแต่ว่าเป็นห่วงงานนะคะไม่มีคนแทนด้วย
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงหรอก ฉันหาคนแทนได้ กลับกี่วันดีล่ะ
ถ้างั้นหนูขอกลับสักวันหนึ่งก็ได้ค่ะ
วันเดียวเองจะพอเหรอ งั้นเอางี้ ฉันให้เธอเอารถบริษัทกลับ แต่ว่าต้องดูแลดีๆนะ
ค่ะ แต่ว่าหนูขับรถไม่เป็นนะคะ
เรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหาหรอก เดี๋ยวฉันให้คนขับรถพาไป นี่ โบนัส ถือซะว่าเป็นน้ำใจของฉันที่เธอตั้งใจทำงานให้บริษัทมาตลอด
ขอบคุณคุณแป้งมากเลยนะคะ พ่อ บีม กลับมาแล้วนะ
ใครมานะลูกบีม
เอา พี่หมิว ไหนบอกว่าไม่ได้กลับไง
อ้าวหมิว
พ่อสวัสดีจ้า
ไหนบอกว่าไม่กลับไงลูกไปไงมาไงพ่อก็ไม่ได้เตรียมกับข้าวกับปลาไว้รอเลย
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะพ่อ มิวซื้อของมาให้น้องกับพ่อเยอะแยะเลยนะจ๊ะ พอดีว่า หนูมีประชุมแถวบ้านเราอ่ะ ก็เลยแวะมาหาพ่อกับน้องก่อน คิดถึงอะค่ะ
อืม
ไหนคะ ชื่นใจยังเลย
แล้วนี่ซื้อของอะไรมาเยอะแยะอะลูก เปลืองเงินเปล่า
นั่นสิ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ มิวอยากให้พ่อกับน้องอ่ะได้กินของดีๆ อร่อยๆบ้าง
ๆขอบใจมากนะลูกนะ แล้วเรื่องงานอะเป็นยังไงบ้างลูก
ตอนนี้ได้งานทำดีๆ มีรถประจำตำแหน่งด้วยนะพ่อ
อืมเหรอลูกดีแล้วดีแล้ว ยังไงก็ตั้งใจทำงานขยัน ให้สมกับที่เจ้านายเขาไว้ใจนะลูกนะ
จ้ะพ่อ
โห รถพี่เหรอ
ใช่ รถพี่เอง ไง อยากนั่งปะ ขอขนมก่อนได้ไหม
มาเดี๋ยวพ่อไปเก็บให้ลูก
ป่ะ เดี๋ยวพี่พาไป เฮ้ย นั่งเลย พ่อจ๋าหมิวมีอะไรให้พ่อด้วยนะ นี่เงินโบนัสที่ได้จากน้ำพักน้ำแรงของหนู หนูให้พ่อกับน้องไว้ใช้นะจ๊ะ
โอ้ย พ่อเองก็อยู่บ้านนอก ไม่ต้องให้พ่อเยอะขนาดนี้หรอกลูกเอ้ย เก็บไปใช้เถอะ พ่อกับน้องอะ อยู่บ้านนอกเราหาผักหาปลากินก็ได้ เผื่อเองต้องใช้นะลูกนะ
หนูพอมีเก็บอยู่ เงินเนี้ย หนูให้พ่อไว้ใช้เลยนะจ๊ะ
ขอบใจมากนะลูกนะ ขอให้เจริญเจริญ ให้คนรักคนเมตตานะลูกนะ
ขอบคุณจ้ะพ่อ กินข้าวกันดีกว่า เนี่ยนั่งรถมาตั้งนาน หิวแล้วอ่ะ
ไปเอาจานข้างในนะลูกนะ
อิ่มแล้วใช่ไหม พ่อ เดี๋ยวหมิวต้องรีบกลับไปทำงานก่อนนะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างอ่ะ จะกลับมากอดพ่อใหม่นะจ๊ะ
ไม่ต้องห่วงพ่อกับน้องนะลูกนะ
เป็นเด็กดีนะรู้เปล่า
ไปบีมไปส่งพี่เขาเนาะ
เดี๋ยวหมิวกลับก่อนนะจ๊ะพ่อ รักพ่อนะจ๊ะ
พ่อก็รักลูกนะ คุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง เดินทางปลอดภัยนะลูกนะ
ขอบคุณจ้ะพ่อ พี่กลับแล้วนะคะบีม บ๊ายบาย
ไหว้พี่เขาสิลูก
หนูขอโทษนะพ่อ ที่ต้องโกหก สักวันหนึ่งอะ หนูจะทำให้มันเป็นจริงให้ได้ คุณแป้งคะ สวัสดีค่ะ เอากุญแจรถมาคืนค่ะ
มาแล้วเหรอ พ่อเป็นยังไงบ้างอะสบายดีไหม นั่งคุยกันก่อนสิ
พ่อสบายดีค่ะ ก็ทำไร่ทำสวนตามภาษาคนบ้านนอกละค่ะ
ดีแล้วดีแล้ว
คือคุณแป้งคะ คือหมิวมีเรื่องปรึกษาค่ะ
เรื่องอะไรว่ามาสิ
คือหมิวโกหกพ่อว่าทำงานเป็นเซลล์อะค่ะ ถ้าพ่อรู้ว่าหมิวเป็นรปภ กลัวว่าพ่อจะไม่สบายใจ แล้วก็ไม่รับเงินจากหมิวอะค่ะ หมิวทำถูกไหมคะ
จริงๆเราก็ผิดแหละ แต่ก็ต้องดูที่เจตนาแล้วก็ความตั้งใจของเธอด้วย ที่เธอทำไปก็เพราะความหวังดีแล้วก็ความกตัญญู พ่อคือพ่อ ไม่ว่าลูกจะทำงานอะไรอ่ะ ก็ยินดีด้วยทั้งนั้น ขอแค่เป็นงานที่สุจริต
แล้ว หนูต้องทำยังไงอะคะ
อืม อาชีพรปภอ่ะเป็นอาชีพที่สำคัญกับบริษัทเหมือนกันนะ ดูอย่างวันปีใหม่สิ ถ้าไม่มีเธออ่ะใครจะดูแลบริษัท ถ้ามีโอกาสอ่ะก็บอกความจริงกับพ่อนะ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายหรอก ฉันเชื่อว่าพ่อเธอก็ต้องพูดเหมือนฉันนี่แหละ
ค่ะคุณแป้ง
ต่อไปอ่ะก็ตั้งใจทำงานให้ดี แล้วความดีอ่ะก็จะตอบแทนเธอเองนะ
หมิวขอบคุณคุณแป้งมากๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่เมตตาหมิว หมิวสัญญานะคะ ว่าจะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดเลยค่ะ
แล้วที่เรียนภาคพิเศษอ่ะใกล้จบหรือยัง ถ้าจบแล้วอ่ะก็ลองมาสมัครเป็นเซลล์ดูนะ
จริงเหรอคะคุณแป้ง ขอบคุณคุณแป้งมากเลยนะคะ